สวัสดีครับผมพุทธ Bonsai นะครับผมชื่อ Facebook ก็สุภาษิตด้วงคำจันทร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเป็นแอดมินเพจของบอนไซเทียนทะเลจิ๋วๆครับยินดีต้อนรับสู่สวนพุทธ Bonsai ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจบอนไซสวนเราตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังท่านใดที่สนใจเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนทรงเข้าลวด เปลี่ยนดิน เทียนทะเลจิ๋วๆทางเราสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0616496160 สำหรับสวนของเราจะเด่นในด้านของเรื่องเทียนทะเลจิ๋ว จะเลี้ยงในกระถางจริงแข็งแรงสมบูรณ์และยั่งยืน ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้กับเราได้ที่สวนท่านใดที่จะเข้ามาก็สามารถติดต่อเราได้ก่อนเลยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าสวนพี่พุทธนี่มีไม้อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวพี่พุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่พุทธเดินพาชมสวนนะว่าสวนพุทธ
ได้ครับ
Bonsai นะฮะตั้งอยู่แถวๆลาดกระบังนะครับ มาดูกันว่ามีต้นอะไรกันบ้างเชิญพี่พุทธเลยครับ มา
ครับผม
นำเลยครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มจาก
ตรงนี้ก่อนเลยเนาะ
ทางเข้าเลยแล้วกันนะครับ
ทางเข้าสวนเลยนะโอเคมาว่ามาครับ
สวนเราจะเน้นทั้งเทียนเป็นหลักนะครับผมเทียนตะโกแล้วก็โมกครับจะมีอยู่ 3ชนิดนี้
อันนี้ต้นอะไรครับพี่ อืม อืม อืมครับ
สวนเรา
นี่ต้นอะไรครับ ต้นเทียนทะเลเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นทรงอะไรครับพี่พุทธ
เพราะว่า อันนี้เป็นทรง เขาเรียกว่าไง
เอ็นชายเนาะ
เอ็นชายใช่ใช่มันจะไม่ใช่ทรงต้นคือเทียนส่วนมากจะไม่ค่อยมีทรงต้นครับเพราะว่าไม้ที่มันอยู่ตามเกาะตามหน้าผามันจะเป็นตามไปตามแนวลมครับตามทิศทางของแสงตามอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อื มอืม โอเคอันนี้สวยมาก
ตามโฟลใช่ครับตามธรรมชาติครับ
อืมต่อมา
ไม้ทุกต้นเราจะเน้นรายละเอียด
อืม
การเข้าลวดคัดกิ่งการเข้าลวดทุกกิ่งเข้าตั้งแต่เบอร์
อืม
0.8 ไปจนถึงเบอร์
อืม
6 ครับ
อืม นี่ก็เทียนอีกต้นหนึ่งนะฮะ นี่เป็นทรงอะไรครับ
เหมือนกันครับเอ็นชายเหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน
ครับแต่ต้นนี้
เป็นซากธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้นนี้พวกนี้ซากธรรมชาติหมดเลยครับ
หายากแล้วเนาะถึงไม่มีแล้วเนาะ
หายากไม้อย่างนี้หายากมากครับ
นี่ฮะ ตั้งอยู่ใน
ไม่ใช่หายากหาไม่ได้เลยแหละทุกวันนี้ใช่ครับ
หาไม่ได้เนาะ ส่วนต้นนู้นเป็นตกกระถางเนาะ
ตกกระถางครับ
หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้เนาะ
ใช่ครับหน้าไม้จะอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นตกกระถาง
นี่ครับ
ตรงนี้เป็นบัณฑิต บัณฑิต จะเล่นหน้านี้จะสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยครับ
อันนี้ต้นนี้สวยฮะ
ครับผม
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
มีราคานะเนี่ยทุกต้น
มีราคาทุกต้นนะ
มีราคาทุกต้นครับมีครับ
ยังไงติดต่อที่พี่พุทธได้เลยเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วชอบต้นไหนสะกิดไป
ใช่ครับ ครับขึ้น
นะสะกิดติดตลอดนะฮะไม่ต้องห่วง
สะกิดได้ครับผม
แค่สะกิด
แค่สะกิดก็ติดแล้วฮะ
แค่สะกิดก็ติดแล้วนะฮะ
รักทุกต้นขายทุกต้น
ใช่รักทุกต้นขายทุกต้นถ้าได้ราคาอย่างนี้ก็ตกกระถางใช่เทียน
นี้ อันนี้เหมือนกันไหมเทียนเหมือนกันเนาะ
เทียน
เหมือนกันครับ
ตก
เหมือนกัน
จะมีเทียนซะส่วนใหญ่
กระถาง โอเค
ครับ
ต่อมาครับมา
บางต้นก็อย่างต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับเป็นไม้ อยู่หน้าเพจแล้วกัน
ลองยกให้ดูหน่อยครับว่าเลี้ยงยังไงแบบไหนเนี่ยพี่
ผมจะเลี้ยงในกระถาง
อ๋อ
แล้วก็สอน
จริงแล้วก็ซ้อนเพื่อ
ก็ซ้อนดิน
รักษาความชื้น
อืม
ให้ไม้ครับเพราะว่าในกระถางเนี่ยมันแบนแล้วก็มีมันก็จะโดนแดดแล้วมันก็จะ แห้งมันผมก็จะเลี้ยงอย่างนี้จะเลี้ยงในกระถางจริงอย่างนี้เลยครับ
อืม อืม
ไม้ผมสามารถยกไปประกวดแล้วกลับมาแบบไม่โทรมไม่อะไรครับ
อืม แล้วพอถึงสวนก็มาวางกระถางรอแบบนี้นะ
วางอย่างนี้เลยใช่ครับวางอย่างนี้เลย
จริงๆเพื่อนที่สนใจวิธีแบบนี้ครับมันยั่งยืนเนาะสามารถเข้ามาที่นี่ได้นะมาถามพี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นนี้ป่ะครับที่อยู่ในหน้ากลุ่ม
พุทธได้
ใช่ครับอยู่ในเพจใช่ครับอยู่ในกลุ่มบอนไซเทียนทะเลจิ๋วๆอะครับจะ
บอนไซเทียนทะเลจิ๋ว
เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้เพื่อนคนไหนยังไม่อยู่เดี๋ยวเข้าไปได้เลยนะ
เป็นต้นนี้ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ครับ
โอเคต่อมาครับพี่พุทธ
ต้นนี้ก็เป็นลู่ลมนะครับ
อ๋อลู่ลมนะ
เทียนทะเลลู่ลมก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือนเอ็นชายจะมีกิ่งฝั่งนี้ทีนี้พอเราดูโฟลของต้นมันมาอย่างนี้แล้วก็เลยเอาฝั่งนี้ออกเล่นมาเฉพาะฝั่งนี้อย่างเดียว ครับผม
ก็จะไหลๆหน่อยเนาะต้นนี้นะฮะ
ไม้ ใช่ครับจะไม่ได้ไหลหน่อยแต่ต้นนี้
ที่นี่อาจจะเสียงเครื่องบินดังนิดนึงเนาะ
ใช่ครับอยู่ใกล้สนามบินนะครับใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ
เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบิน เพื่อนๆอยู่เชียงใหม่อยู่ต่างจังหวัดบินมาลงที่สุวรรณภูมิที่นี่ใกล้นิดเดียว
ใช่ครับ
พี่โพสออกไปรอรับที่สนาม
ใช่
โอเคครับ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นโคนคู่หรือทรงต้นก็ได้นะครับ
<laughs> ยื่นให้กล้องดูนิดนึงนะพี่พุทธนะโอเค
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นโคนคู่ครับ
ครับ
เราจะเน้น กระชับเลี้ยงยังไงให้พุ่มแบบ ไม่ใหญ่เกินขนาดของลำต้นเลี้ยงให้มันแบบเหมาะสมให้แบบไม่ใช่ว่าเป็นพุ่มใหญ่ๆแล้วแบบต้นเล็กๆ
อืม อืม
เราจะไม่เลี้ยงอย่างนั้นนะฮะ
ดุล balance
ใช่ครับเลี้ยงความให้มันสมดุลกับต้น
อืม
แล้วก็กระชับพุ่มให้ได้รายละเอียดกิ่งก็ต้องได้เหมือนกัน
อืมโอเค
ครับที่สวนเรา
มีเทคนิคยังไงเลี้ยงมอสบ้างไหมเนี่ยมอสเขียวมากเลยครับแต่ละต้นแต่ละต้น
ความชื้นนะครับความชื้นได้ใช่เพราะว่าเนี่ยมันซ้อนในกระถางนี้ความชื้นมันจะอยู่ได้ตลอดแล้วก็ต้องรองถาดน้ำอีกเพื่อที่จะให้มันรักษาความชื้นให้ได้
ความชื้นเนาะ อืม
อย่างไม้ต้นนี้อยู่ในกระถางนี้มา4 ปี
4 ปีนะฮะ
จะเข้าปีที่ 5ใช่ครับเลี้ยงตั้งแต่ เริ่มต้นเลยอยู่ในกระถางจริงมา
อืม
ไม่เคยเปลี่ยนดิน
อืม
ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องปลูก
อืม
รากก็ไม่ออก อยู่ได้จนจบ
อืม
ครับที่นี่เรามีเทคนิคอย่างนี้
เนี่ยฮะเทคนิค มาเรียนรู้ที่นี่ได้
ได้ครับได้ครับได้ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับสมาชิก
นะมาได้ยินดีต้อนรับนะครับ นะหรือว่าจะมาดูมาซื้อเลือกไปก็ได้นะที่นี่ก็ได้หมด
ใช่ครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับอย่างส่วนต้นนี้
นะครับ
สร้างด้วยใช่ไหมพี่
รับสร้างด้วยครับรับดูแลด้วย
service ครบวงจร
service ครบวงจรเลยครับบอนไซ
โอเคนะฮะ
อย่างต้นนี้จะเป็น
นี่ข้างๆกันนี่เป็น SM สกุลมีนา
ครับ
ไม่ใช่ SM Bonsai Garden
เนาะ SM
SM Bonsai Garden
ใกล้ๆกันนะ
Bonsai Garden
คลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่สวนนี้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
มีแต่หญ้ารกๆ
อ่ะ อันนี้ต่อครับพี่พุทธ
<laughs> อย่างต้นนี้เป็นตกกระถางครับต้นนี้เป็นไม้ที่หายากมากแล้วครับทรงนี้
ครับ อืม
ด้วยซากมันเนี่ยธรรมชาติต้นนี้ผมว่าถ้านับอายุอ่ะน่าจะเป็น100 ปีได้นะครับเพราะว่ากว่าเทียนมันจะโตได้เนี่ยนานมากใช่ครับต้นนี้สวยมาก
อืม ตรงนี้สวยมากครับ
ต้นนี้เป็นไม้เก็บครับ
อืม
ไม่
บิดเบี้ยวเลยนะพี่ไป
เที่ยว
ดูใกล้ๆ
เบี้ยวอิด วนอย่างนี้แล้วก็วน วนจนเวียนหัวครับ
เป็นไม้เก็บ
ธรรมชาติหายากนะ
ใช่ครับ
สวยมากครับต้นนี้ครับนะฮะ
ต้นนี้ได้มาพร้อมกับ วันสุดท้ายเลยครับประกาศห้ามขุด
อ๋อดีเดย์วันสุดท้ายพอดีอืม
<laughs> ประกาศเป็นไม้อนุรักษ์วันสุดท้ายเลยรับมาปุ๊บวันประกาศเลย
คือพวกนี้เป็นซากจริงเลยเป็นธรรมชาติเลยโอ
<laughs> ใช่ครับซากจริงเลยครับธรรม้ชาติธรรมชาติทั้งนั้นเลยครับไม่มีปรุงแต่ง
เนี่ย ต่อมาครับมา
ต่อมา ต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ฝากเลี้ยงนะครับ
อืม
เป็นไม้ของพี่อาร์ตนนทบุรีนะครับ
ก็รับฝากเลี้ยงด้วยเหมือนกันเนาะที่นี่นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ มาตอนแรกไม้อยู่ไม้โทรมๆแล้วก็อยู่หน้านี้
อืม
มันได้ซาก
อืม
แต่ลีลามันยังไม่จัด
อืม
ผมก็เลยมาเปลี่ยนหน้า ให้มันลีลามันจะได้ขึ้นมาอีกครับ
อ๋อ โอเคครับ
ให้มันแบบดูมีมิติมากขึ้นครับ
อืมมา ตรงนี้ก็จิ๋วๆเยอะนะครับหลายต้นนะฮะ
ส่วนต้นนี้ก็เป็นทานุกิ
ครับ
เป็นไม้แอบซากครับ
อืม
ซากนี้เป็นซากของเทียนทะเลจริงๆเลยนะครับตอนนั้นได้มาก็
ครับ
ใหม่ๆก็ตายเยอะครับ
เอามาวางได้สวยมากนะลงตัวมาก
ใช่ครับถ้าไม้ไซส์นี้ถ้ารอดมานะ ผมว่า เด็ด
รอเวลาอีกหน่อยนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
รอให้กิ่งมันแบบ
ร้อยกิ่งมันใหญ่แล้วพุ่มมันเต็มมันก็ได้แล้วครับ ต้นนี้ก็ไม้ฝากเลี้ยงเหมือนกัน
นี่ครับฝาก
ครับ
ก็รับฝากรับทำรับทุกอย่างนะครับที่นี่
ใช่ครับ ต้นนี้ก็ไม้ฝากครับ
นะครับ
ไม้ฝาก
เจ้าของสวนขยันนะ
อ่าฮะ
ฮะมา
ต้นนี้เป็นไม้เพาะเมล็ด
ต้นไหนครับ นี่นะ
เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเมื่อวานนี้ครับเป็นกระถางฟรีฟอร์มเป็นไม้เพาะเมล็ดเลยนะครับต้นนี้
อ๋อ อ๋อนี่สวย นี่สวยนี่สวย
ไม้เพาะเมล็ด จากพี่หัด ไม้ต้นนี้
อืม
เลี้ยงมาปีที่5แล้วครับ
ถางก็สวยนะเนี่ย
ครับ
อืม
กระถางนี้จาก
ลายสวยมาก
handmade นะพี่
ใช่ครับเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ ราชภัฏศรีสะเกษ แกปั้นให้
อืม
โอ้สวยมาก
อืม
ครับเป็น FC เรานี่เอง
อืม
ครับ
ครับ
กระถางสวยมาก
นี่ก็แช่น้ำไว้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับต้องแช่ครับเพราะว่า ความร้อนไม่ความชื้นไม่ถึง
โอเคในส่วนตรงนี้เป็นอะไรต่อครับพี่พุทธ
ครับ ต่อมาก็ ตะโกครับ
เป็นตะโกครับเป็นดงตะโกนะครับ
ใช่ครับเป็นตะโกไซส์ใหญ่ๆ บิ๊กเลยแหละกระถาง 70 เมตร70
อืม
เซน
70 เมตร
ใช่ เป็นตะโกใต้ดินทั้งนั้นครับช่วงนี้ไอ้นี่จะเป็นหลังไม้
อืม อืม
ปกติตรงนี้จะเป็นรากแก้วของเขานะครับ
อ๋อแล้วก็ตัดทิ้ง
รากแก้วของเขาลงดินใช่แล้วหน้ามันจะอยู่อย่างนี้ พอเขาขุดมาเขาเลยจับพลิกทรงขึ้นมา
นี่ฮะตะโกใหญ่
นี่ได้ข่าวว่ายกคนเดียวยกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอามาแทบตายเลยครับ
โอ้พลังเยอะ <laughs> พลังพลังเยอะ
<laughs> น้ำตาไหลเลย
อยากได้
นะ
เพราะว่าอยากได้ไง
<laughs> อยากได้มากครับต้นนี้ โดนเมียด่าแล้วด่าอีก
ต้องยอมนะทุกคนต้องมีบาดแผลเหมือนกันหมดนะ
<laughs> ครับมีบาดแผลเหมือนกันหมดครับ
นี่โกหนึ่งต้นนะครับไซส์ใหญ่ๆ
ต้นนี้ก็ตะโกใต้ดินอีกเหมือนหนึ่งต้นนะฮะไซส์ใหญ่ๆเหมือนกันครับต้นนี้
เป็น free form นะครับต้นนี้
ใช่ครับช่วงนี้ตะโกมาแรงแพงด้วยครับ แล้วก็มีจิ๋วๆอีกเป็นร้อยครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆชอบก็
ชุดนี้ใช่ครับชุดนี้กำลังเลี้ยงให้ตอนนี้มันรอดแล้วครับเหลือเข้าลวดคัดกิ่งจัดทรงอีกทีหนึ่ง
มาติดต่อได้นะ อ๋อโอเค
ค่อยว่ากัน
อีกเยอะนะครับอีกเยอะเลย
ใช่ครับเนี่ยทรงอย่างนี้
อ๋อลีลาดีนะครับนี่ต้นนี้
ใช่ครับ ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เลนะครับทรงอย่างเงี้ย
ธรรมดา
ใช่ครับ
เป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่โครงสร้างเยอะแล้วก็น่าจับตามากครับสวนนี้ฮะ
ครับผมนี่ก็เป็นไก่ใบแดง
เดี๋ยวแพนให้ดูนิดนึงตรงนี้มีโครงสร้างอีกเพียบเดี๋ยวเราไล่ดูกันนะฮะ โซนนี้หมดหรือยังพี่หรือว่ามีต้นหนึ่งต้นไกลป่ะตรงนี้
ไกลใบแดงนะครับฐานรากรอบ
ไกลใบแดง
รากแผ่ทรงเตี้ยซูโม่เลยแหละครับ
อลังการมาก ครับ
รายละเอียดนี้เพิ่งแกะลวดไปครับเดี๋ยวรอมันแตกแล้วก็รีดใบแล้วเข้าลวดอีกรอบหนึ่ง
ไกลใบแดงจะสังเกตตอนใบออกใหม่จะใบสีแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับช่วงนี้มันหน้าฝนมันไม่รับแดดน้อยมันก็เลยไม่แดงเป่งถ้ามันแดด
อ่ะต่อมานะครับตรงนี้นะ โครงสร้างใช่ไหมพี่พุทธครับ
ครับ พวกนี้จะเป็นโครงสร้างเหมือนกันจะไปโมกเลยไหมหรือว่าเอาโซนนี้
ครับ อืม อืม
ตรงนี้ก็เป็นตะโกนะครับตะโกตกกระถางอีกต้นนะฮะ
ตรงนี้สวยนะครับ
เป็นตะโกใต้ดินครับ
นี่สวย
ผิวเก่าแก่มาก
นะใช่ครับ
แต่ก่อนมันจะมีแง่งขึ้นมาตรงนี้อีกนิดผมก็เลยตัดออกเล่นเฉพาะชุดนี้
พวกนี้เปิดหมดนะลองถามมาดูแล้วกันเนาะถ้าเกิดชอบนะครับ
ครับ ครับผมถ้าได้ราคาถูกใจก็เปิดครับ
อันนี้ปอเนาะโอ้โหรากขดๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับปอ บางคนเรียกปอบางคนเรียกโพทะเลนะผมก็ยังบางคนก็เรียกโพฮาวาย
อืม ยัง
อันนี้ชื่อใช่ใช่ใช่
หาข้อสรุปไม่ได้
ตัวนี้ฮาวายครับ
ผมก็ ฮาวายใช่ป่ะ
ปอฮาวาย
ปอฮาวาย
โอเค
ปอมันจะใบเขียวๆนะไม่ใช่ก้านจะขาวๆใช่ป่ะปอ
ถ้าดูจากผิวนะ
เออ ใช่
ผมเรียกปอนะ
ครับ
ต่อไปอะไรครับอันนี้
เพมหน้านี่ครับเพมหน้า
เพมหน้าหรือเปล่าครับ เพมหน้านะครับเพมหน้าไทยเสียบยอดไต้หวัน
ไทยครับเสียบยอดไต้หวันนะฮะ
ตอสวยนะต้นนี้
ตัวนี้ ใหญ่ๆใช่ครับเลี้ยง กำลังเลี้ยงขนาด
โอเคครับแล้วก็จะเป็นเทียนทะเล
เป็นสไตล์เลยนะเนี่ย
อืม
แบบ
เป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะ
คนสร้างใช่สร้าง
อืม
อืม
เทียนทะเลสไตล์นี้เต็มหน้าต้องสไตล์นี้
อืม คือ
ใช่
ใช่ครับ flow ก็ตามไม้เลยครับเราจะเน้น flow ทำกิ่งก็คือเน้นลงตามไม้เลยครับ
อืม
ไม้มันมาทรงไหนเราจะไม่สวนย้อนกลับไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือเราจำลองว่า ตรงเนี้ย เป็นหน้าผานะไม้มันเกาะอยู่บนหน้าผาแล้วหน้าผาตรงนี้มันมีบังแสงแดดไม้มันก็จะไม่เกิดไม่โตใช่ไหมครับ
อืม อืม
ไม้มันก็จะพยายามออกหาแสงออกหาอะไรไปประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเค ก็คือเลียนแบบธรรมชาติเนาะ
ใช่ ใช่ครับโฟลว์ตามธรรมชาติครับ
นะฮะ วันนี้ก็เป็นเทียนทะเลนะครับ
พวกนี้ก็จะเป็นเทียนทะเลทั้งนั้นเลยครับเป็น
โครงสร้างเล็กๆเนาะ
ใช่ครับ
บางต้นเล็กบางต้นใหญ่นะครับสลับสลับกันไปนะฮะแต่ว่าสรีระสวยแทบทุกอันนะครับนี่ฮะ
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่าอนาคตดี
ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นไม้ฝากเหมือนกันฮะ
อนาคตดี
ตัวนี้ ไม้ฝากเหมือนกัน
มีซากจริง
ฝากเลี้ยงฝากขาย
ซากจริงครับ
แต่ สร้างไปสร้างมาไม่ให้ขาย
<laughs> สร้างไปสร้างมาเริ่มสวย
<laughs> ใช่ อันนี้
เอ๊ะไม่ค่อยเห็นเทียนรากโยงเนาะไม่ค่อยมีรากโยงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ลีลาลีลาลีลานี่สุดยอดจริงๆครับธรรมชาติทั้งหมดเลยนะฮะพวกนี้
เทียนรากโยงไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อืม
เนี่ยดูผิวธรรมชาติเขามันจะสวยมากซากเขาอะ ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง
เนี่ย นะ
ใช่ครับมันจะหายากมัน signature มันอยู่ตรงนี้พวกนี้ก็เป็นเทียนทั้งนั้นครับ สมัยก่อนถูกๆครับไซส์นี้หลักร้อย
ตอนนี้หลักร้อยไหมครับ
นี่
ตอนนี้ร้อยคูณ <laughs> ร้อยคูณพัน
คุณร้อย
ร้อยคูณพัน
<laughs> ร้อยคูณพันนะ
คูณร้อยยังไม่ได้นะ <laughs> พวกนี้เหมือนกันครับไม้หลักร้อยครับไม้พวกนี้ สมัยนั้นนะ
สมัยนั้นนะเพื่อนๆย้ำว่าสมัยนั้นนะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ต้องมาคุยราคากันอีกทีนะครับ
ใช่ครับสมัยนั้นนะครับไม้หลักร้อยใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมพี่พอมีราคาไหมตัวอย่างที่พอมีราคามีบ้างไหม
อื
ที่พอเปิดได้
ถ้า ถ้าประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็ประมาณ7,000 ถึง 8,000
อืม
คือยังไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม
แค่ โครงสร้าง
อืม
ต้นโคนอะไรมาแค่นั้นประมาณใช่ครับแต่ถ้าเป็นพวก
อืม
ไซส์ที่แบบจบไปแล้วหรือว่าเกือบจบก็จะราคาอีกราคาหนึ่งครับ
อืม มีราคาหนึ่งเนาะ
ถ้าอย่างนี้ก็ต้นนี้มันเคยจบมาแล้วแต่พอมันยืดไปผมก็เลยจับบวชใหม่รอมันแตกแล้วรอเข้าลวกคัดกิ่งทีหนึ่งต้นนี้ก็ไม้ฝากเลี้ยงเหมือนกันครับ
อืม อืม ครับ
เจ้าของเขาบอกว่าฝากขายด้วยประมาณเปิดที่30,000
อืม 30,000เนาะ
ใช่ครับมัน
อย่างเล็กๆก็มีนะครับเล็กๆจิ๋วๆก็มีเนาะถ้าเรามาดูเอาข้างล่างอีกเต็มเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในส่วนถัดมาของแถวที่2นะครับ
แถวที่สองก็จะมาเป็น มีโมกจัดรากนะฮะ ตัวนี้รากเทพๆครับ
นี่สวยนะสวยมากเลย
โครงสร้างอยู่วาง
สวยมาก
กำลังวางกิ่งครับ
พี่พุทธเป็นคนหนึ่งที่ทำไม้ทรงต้นได้สวยมากนะครับนะ
รอขนาด ครับ
โซนหลังเดี๋ยวให้ดูนะครับสวยสวยนะฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตะโกใต้ดิน
โคใต้ดิน
ใช่ครับไซส์ minimal size ยกง่ายๆครับ
ลีลานะครับ
ไซส์สบายๆพวกนี้ก็จะเป็นเทียน เทียนหลักร้อยสมัยก่อนหลักร้อยแต่ตอนนี้กำลังสร้างครับกำลังทำขนาดทำไอ้นี่อยู่ขนาดกิ่งอยู่
นี่ซากนี้แจ๋วนะต้นนี้สวยนะ
ต้นนี้บัณฑิตแบบ
ต้นนี้สวยนะ
โคตรเทพเลยครับต้นนี้
ต้นนี้ก็ปล่อยไหม
ซาก ปล่อยครับปล่อยเหมือนกันต้นนี้
ถามหน่อยได้ไหมต้นนี้เท่าไหร่ครับโอ้โหต้นนี้สวย
ต้นนี้น่าจะอยู่ถึง7 ถึง 8ครับ
700-800
7-8 พัน 7-8 พันครับ
อ๋อ 7-8 พัน
<laughs> อย่าพูดหลักร้อยดิครับใจหาย <laughs> คือซากนี่ธรรมชาติทั้งนั้นนะครับตรงนี้จะเป็นซากธรรมชาติใช่ซากแท้
โอ้ต้นนี้สวยนะ คือเป็นซากแท้ต้องเข้าใจก่อนว่าซากแท้กับซากเทียมไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ซากแท้คือจะเรียกเป็น
ใช่
ซากแท้เลย
คือไม้เขายังไม่ตายนะครับเนี่ยเขายังมีเนื้อเยื่อตรงเนี้ยที่สามารถสร้างกิ่งพวกนี้ขึ้นมาอยู่แต่ฝั่งนี้มันก็จะตายไปแล้วไม่มีชีวิตแล้ว
ส่วนซากทานุกิคือซากที่เอามาทำ
ใช่ใช่ที่เอามาทำแอบซาก
ก็คือเป็นต้นเตียนทะเลที่ตายแล้วแหละแล้วก็เอาต้นจริงมาเกาะ
ใช่ ใช่ครับ
นั่นคือทานุกิ
ใช่ครับอาจจะเป็นไม้เพาะเมล็ดหรือว่าไม้ตอนกิ่งตอนอะไรเนี่ยมาแอบซากมันแนบซากอย่างนั้นเป็นทานุกิ
นะครับ อืม โอเค ครับ
อย่างนี้ก็ 7-8 พันเหมือนกันครับ
นะ
ไม่ถึงหมื่นครับ
ที่มันแพงเพราะว่ามันหายากแล้วหาไม่ได้แล้วอย่างนี้ดีกว่า
แต่ถ้า ใช่แต่ถ้า จบมาก็หมื่นครับหมื่นอัพหมื่นถึง20,000ครับ สวยๆเหมือนกันครับ
เดินกันต่อนะครับยังมีอีกเยอะ
พวกนี้กำลังลีลา ไซส์นี้ก็จะประมาณไม่ราคาไม่ต่างกันครับ อย่างไม้ผมเนี่ยบำรุงดีๆเนี่ย2-3
อืม
ปีก็เริ่มจบแล้วครับแต่ถ้าแบบเอาไปแล้ว
โอเค
อย่างเงี้ยถ้าอยู่อย่างแบบไม่บำรุงเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมลงไปเลยโทรมแล้วก็ไม่โตอีกเลย
อืม อืม
เราก็ต้องบำรุงอัดปุ๋ยอัดอะไรดีๆ
ไซมันทำเรื่อยๆอะเนาะ
ใช่ครับใช่คืออยู่
เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมมีเทคนิคให้สำหรับการเลี้ยงเทียนทะเลในสไตล์พี่พุทธนะครับเดี๋ยวรอฟังเนาะ
ใช่ครับ อยู่ที่นี่มาที่นี่เรา บอกให้หมดครับไม่เราไม่มีกั๊กครับเรื่องการ ดูแลการเลี้ยง
มาต่อกันซอยสุดท้ายครับอันนี้นะเป็นโมกหนูลา
จะเป็นโมก ใช่ครับโมกหนูลาครับชุดนี้ จะเป็นหนูลาจัดราก
อืม
กำลังไอ้นี่โครงสร้าง ตัวนี้จะเป็นเวียดนาม
ครับ
ครับ
สวยๆทั้งนั้นนะครับเนี่ยต้นเล็กๆนะครับ
เปิดหมดครับ
โอเคเปิดบทเหมือนกันเนาะนะให้ดูนิดนึง
เปิดหมด ชุดนี้ก็จะประมาณ20,000 ไซส์
อืม
เปิดหมด
นี้
ไม่สนไม้ใคร
ใช่ครับ ต้นนี้ก็20,000ดูความสูงนะฮะดูสเกลความสูงนะครับ12 เซนนะครับจบที่ 12ไอ้ต้นนี้ก็เปิดครับต้นนี้25,000ไอ้ต้นนี้จะเป็นมาเลโมกมาเลลากรอบครับ
อืม อืม โอเค
กระถางจิ๋ว
เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งให้อีกทีนะครับนะ
ได้ครับไอ้ตัวนี้จะเป็น ยังไม่เปิดครับช่วงนี้สร้างก่อนไอ้นี่เป็น
ชุดนี้ยังไม่เปิด
โมกเวียดนาม
โอเค
โนโกคอง
นูโกคอง
นูโกคอง
อืม ชื่อเรียกยากเหลือเกิน
ผมก็เรียกชื่อ
ยายมาได้หลายบ่
ใช่ครับชุดนี้เอามา13 ต้น เดี้ยงไปหนึ่งตายไปหนึ่งครับใช่ครับ
โอเคฮะนี่คือบางส่วนของสวนนี้นะครับมา
เอาอะไรอีก
ก็ วันนี้ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับการ เยี่ยมชมสวนพุทธ Bonsai นะฮะนะครับก็
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราดูท้ายคลิปสำหรับเทคนิคการเลี้ยงเทียนทะเลสไตล์พี่พุทธนะครับ
ได้ครับ ใช่ครับ
วันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่พุทธมากๆนะครับที่พาชมสวนแล้วก็ เปิดสวนให้เราเข้ามาถ่ายนะฮะต้องบอกว่าเป็นที่แรกเลยเนาะ
ใช่ครับผมเพิ่งเริ่มเปิดเป็นวันแรกเลยครับ
โอเค
นี่ชุดแรกเลยเจ้าแรกที่เข้ามาเลยครับ
ชุดแรก ยินดีมากเลยนะครับวันนี้นะขอบคุณพี่พุทธมากๆนะครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ของผมจะใช้เครื่องปลูกเป็นว่าอะไรเพราะถ้าเราให้ทางรากพวกขุยมะพร้าวพวก เครื่องปลูกเราอ่ะมันจะเสื่อมเร็วไม่ได้มันก็ต้องมีออสโมโคสเพื่อที่จะ รักษาปุ๋ยมันก็จะได้มีอาหารกินบ้างนะครับที่สำหรับเลี้ยงกิ่งก็ปล่อยยาวไปเลยปล่อยยาวไปก่อน
คือ
ผมตามหน้าขวดแล้วก็สเปรย์ฉีดพ่นทางใบ
กี้ก็ได้เนาะฟอกกี้ฉีดที่ใบอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับฟอกกี้ก็ได้ใช่ครับแต่
ดีมาก
ก็ต้องหมั่นซอยเรื่อยๆครับ ครับผม
ก็มี
ถ้าสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะเรียนรู้หรือจะอยากจะรู้วิธีการสร้างก็เข้ามาหาเราได้เลยนะครับ